เฮ้ยอันนั้นก็เดิมเดิมทุกจุดเลยนี่น็อตไม่เคยขยับทุกอย่างอยู่ครบ mark เดิมนะครับผมนะนี่เผื่อใครสนใจหารถวิ่งงานเนาะ Cargo Box ปี 18 ความสูงเมตร8บอกเลยว่าสภาพนี้หาได้ยากแล้วนะทุกอย่างเดิมมากยางเปลี่ยนใหม่บอกเลยว่าดอกยังเหลือๆนะครับผมนี่ใหม่จริงนะครับส่วนข้างในก็เดิมๆเหมือนกันครับผมนะฟังก์ชันเดิมๆจากป้ายแดงนั่นเองนะเบาะก็ใหม่ไม่มีตำหนิฉีกขาดแต่อย่างใดย้ำว่าเป็นรถมือสองนะครับไม่ใช่มือหนึ่งนะบอกเลยว่าตู้คันนี้มีน้ำหนักเบานะขนของทำความเร็วได้ในระดับหนึ่งไม่โคลงเคงด้วยและจุของได้เยอะความสูงเมตร8พื้นเรียบด้วยจัดวางได้ง่ายนะครับผมใครตามหาอยู่คันนี้เหมาะนะกลับไปวิ่งงานเนาะกับ Revo ปี 18 ค่าตัวเป็นแค่ 299,000 บาท ผ่อนตกเดือนหนึ่งก็ 4,000 กว่าบาท เต็มๆเลย 84 งวด ถ้าคุณมีประวัติดีเครดิตการผ่อนมาแล้วนะ ขอไปประชาชนใบเดียวนั่งรออยู่ชั่วโมงเดียวขับมันกลับได้เลยนะคันนี้นะหรือว่าต้องการดูความจริงเข้ามาได้ที่กฤษฎากู๊ดคาร์ครับผมนะเชิงพาณิชย์มีให้เลือกอีกเยอะมีเป็นร้อยใหญ่ที่สุดในเส้นกาญจนาเยอะที่สุดแล้วเนาะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับไปก่อนแสบคอแล้วสวัสดีครับ